อ่า คนเฒ่าคนแก่รวมกันเลยนะคะอ่าตอนนี้ก็
ก็ขอเชิญแม่ปันแม่ปันเลย
ละอ่า เอ้ย
แม่ปันใครรับนะแม่ปัน เชิญแม่ปันเชิญ
อ่ะอ่ะขอเชิญยายปัน
พ่อนานก่อนเชิญ่ยายไหม
ขึ้นสู แท่นนะคะอ่าปีนี้จะได้อ่ะ
นะ
เออ เอาไหนเอาไหนเอาไหน
พูด
ให้แกสุดอยู่อยู่ขวา ขวามือตัวเอง
นั่งนั่งนั่ง
อ่าอันนี้คนแรกของเรานะคะอ่ะต่อไป
เอา ลุงหนักก่อน ยายไหม
เธอได้ได้คนได้คนไม่ได้พละสีผมได้ละ
เหลือเหลือสามคนที่เข้มแข็งของเรานะครับ
เขาจะสัมภาษณ์ก่อนก่อน ฮะเขาจะสัมภาษณ์ก่อนว่าอายุจะได้
สัมภาษณ์ก่อนก็ได้ สัมภาษณ์คนแรกก่อนว่าอายุเท่าไหร่
เก้าสิบนี่อย่าถึงบ่ถึงก็บ่ฮู้
โอ้ เขาถามอายุเขาไม่ได้ถามว่าถึงเก้าสิบกว่าอายุแต่ไหนมาเร็วเนี่ย
กำลังหา
ตอบไม่ตรงคำถามครับเดี๋ยวจูนก่อนจูนก่อน
แปดสิบเก้ากว่ากว่าอ่าเพราะว่าปีที่แล้วแปดสิบแปด
ปีนี้แปดสิบเก้าใช่ไหม ถูกไหมถูกไหม
ก็ถูก
ถูกแปดสิบเก้าเออ
แปดเก้านะคะเออ
อันนั้นไม่นับ
ลูกหลานลูกหลานลูกหลาน
ลุงนานก่อนเนาะ แปดสิบเจ็ด
เจ็ดนะคะ
ยายไหมอ่ะยายไหม
ยายไหม
ยายไหมแปดสิบ
เลขที่ออกงวดนี้นะคะแปดเก้า
อันปีแล้วเนี่ยยายไหมได้ เอองวดแล้ว เจ็ดสิบเก้าเว้ยออก
น่า
อ่า
ปีแล้วยายไหม
ต้องต้องนั่นสิจะได้อยู่ในกล้อง
แปดเจ็ด
ไปนั่งนู่น เดี๋ยวเราจะดูนี่
แปดศูนย์เราไม่ได้ใบ้อะไร
เอาไปวางเอาไปวาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะหมุนกล้องมาที่นู่น
อ่ะ
ปีแล้วนี่เชียปานครับยายไหม
นี่ เหลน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 นะนี่นะเหลนบ้านไอ้
ปัจจัยมาเรื่อยๆ
น้องเซี่ยว ครับ
ส่งตัวแทนมา
โหทางใต้คุณโน่ของยายโน้นยังไม่อยู่ไกลเป็นใจนะ ของยายนวลขยับมาหน่อยของยายนวลขยับมาใกล้ๆหน่อย
ม้วนหาง
ของยายนวลขยับมาใกล้ๆหน่อยเร็ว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 
นี่หน่อย
ปลัดหางเข้ามา เออ ครูซันเบอร์ครูซันเบอร์สามไปทางไหน
ไอ้เนี่ยบ่ว่าแห้งเนี่ย
ก็ว่าครูซันเออ
หมายถึงว่าครูซันน่ะ
ครูซันโอเคไปทางไหนแล้วครูซันโอเคอ่ะ
มีภารกิจมีภารกิจก็แล้วกันนะคะ
ครูซัน เดี๋ยวรอครูซันก่อน ครูซัน มารับพรจาก ยายจากพ่อหนานก่อน
ไหนเออไอ้คนอยู่นี่ก่อน
รถแม่เสือปางก่อนเมื่อกี้หันหน่อย
เอิญให้กันยิ้ม เอิญคุณซันไหมอยู่หันแจกก้าเออ กะว่ามีก่อนค่ะเท่า เออเปิดแค่โทรศัพท์ โทรศัพท์ โทรศัพท์เราก็ไปหัวไปเลยก็
เดี๋ยวเรารอรอครบทีมกันก่อนเนาะ
เดี๋ยวรอครูซันรอครูซัน
แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะคะ
เดี๋ยวรอครูซัน ครูซันโอเค มาเถอะมาแล้วมิวมาโอเคครูซันโอเค
ครูซันโอเคอย่างนี้นะคะ
น้องมิวก็มาแล้วอันนี้มา ในนามยายนวล สายยายนวล เหลือครูซันเดี๋ยวรอครูซันแป๊บครูซัน
คุณประพูดละมาแล้วมาแล้วครับมาละมาละ มาละ
ยังไงนะ ครูซันมาแล้ว ครูซันมารับพรก่อน จากคนเฒ่าคนแก่บ้านในบ้านนาเหนียว
ครบทีมเดี๋ยวขอมา ปอนก่อนแฮปปอนก่อน แฮปปอนก่อน
วันนี้ก็จะ เอา นายช่างนายช่างมากมาเป็นคนไอ้โยกขันเป็นตัวแทนของไอ้ตระกูล มาโยกขัน คือนายช่างอ่าเชิญนายช่างหน่อยนายช่างมาหน่อยอ่า เชิญนายช่างหน่อยวันนี้ไอ้นายตำรวจเขาไปเข้าเวรเลิกเที่ยงคืนเดี๋ยวกันเนี่ยฟังยกเนี่ยยืนกันเนี่ยอ่าอ่าอ่า อ่า เดี๋ยวเป็นจะได้ของดีไปทำงานมากี่เดือนอ่ะกี่เดือนเป็นได้หรอ
ครับ
อ่า
ตอนนี้ทำงานอยู่แฝงทางของเตอร์ครับ จะกันยานี้ก็ครบสองปี
โอ้โห จริงเหรอ โอ้โห
เร็วเนาะ
อีกอีก จะจะครบสองปี ตอนนั้นนี่ทุนานี่กำลังจะได้ไปเฮียนเลยเหรอโอ้โห
กำลังไปเข้าเวร
เออ เร็ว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 เดี๋ยวก็รีบเขียนได้แล้วก็รีบไอ้ วางแผนในการสอบเป็นวิศวกรต่อไปอ่านะตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมากเนี่ยเดี๋ยวเอาพรจากเนี่ย ย้ายจากตานี่นะ ไปเตรียมตั๋วสอบเป็น วินายช่างวิศวกรใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะนายช่างอะไรนะ นายนายช่างอะไรนะ
ช่างวิศวกร
ตอนตอนนี้เป็นอะไร
เป็นช่างโยธา
อ่าตอนนี้เป็นช่างนายช่างโยธาเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไอ้สอบนายช่างวิศวะ วิศวะ
วิศวโยธา
โอเคก็ห้องกันแล้วเนาะ เดี๋ยวก็คือ ตัวแทนลูกหลาน ได้ประเคนขันคือยายก็ เดี๋ยวยายยาย
แทนแทนแทน
อ่า นี่จะได้นี่จะได้อ่า โอเค อ่ะ เดี๋ยวรับพรจากยายต่อกันไป
เอวังโหตุอีดีอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดี เป็นวันสลีปีใหม่ปีเก่าก็ลงพ้นไปแล้วปีใหม่แก้วพญาวันก็มาหลอดมาถึง หมายมีลูกเต้าและหลานเหลนได้ตกแต่งแม่น้องนำมา นำมาทุกผู้ผารังยาลงดอกเอาดอกดอกไม้ และลำเตียน เอามาสุมาผู้เป็นป่อเป็นแม่เป็นป้าเป็นอาก็ดี อยู่จากนี้สิ่งแต่ดีดีตั้งแต่นี้ต่อไปก็ลูกเต้าและหลานเหลนอยู่ดีมีสุข คนที่ไปเล่นสอทอไปกองไปเจาะได้ก็มีคนหักคนหลง มีคนหือคนปันเออ มีคนหือคนปันจ้า
อ่า
เจาะจงไปแล้วนะคะ
ปอสอก็มี
ไปแล้ว
จะได้สอ
เอาคนที่สอบเภสัชด้วย
เอาเอาคือป้อนละออนติกำลังจะสอบด้วย
ไปมหาลัย
กำลังจะไปมหาลัยด้วย
คนไหนที่จะไปสอบไปมหาลัยนั่นก็เตรียมไว้เถอะมันถึงได้ ว่าไปก่อนเลย
พ่อแม่ต้องอ่านหนังสือ
ข้าวขยันหน่อยนะ
น่าต้องขยัน
เออ มันถึงได้นี่
ก็จะไปสอบหมอนี่ครับ
เอาฟังเลย อดีตและอาจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดีเป็นวันสิริสุภมหามังคละอันประเสริฐ ล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลาย วันนี้ก็มีลูกเต้าหลานเหลน พร้อมโดยญาติกาทั้งหลายก็ได้มาขอสุมาคารวะทั้งหมด ยิ่งตนผู้ข้าอันเป็นลุงเป็นอาวเป็นอา วาสนี ต่อไปนี้ก็ขอให้สู่เจ้าทั้งหลาย จงอยู่ดีมีสุขมีความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ว่า คงก็จะมีอย่างนักหนาเนาะ อยู่ดีมีสุขก็ เป็นต้นไปแล้ว ครับนั่นน่ะมันก็หลงหลงลืมลืม อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทา โทคโลคพยาเวลาสุกาสตุจุปัทวาเดกาอันตรายปิวินาศตุ จะเตชะสาชยสิทธิทานังราฟังสุติงภคยังสุขังพระรัง
สา ธุ ต่อไปค่ะ ยายใหม่ต่อค่ะ
ยายใหม่ เออ ยายก็ยิ้มเยอะ
เอออันนั้นจะในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันสลีพุทธมังคละอันประเสริฐ ลำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้ก็หมายมี ลูกเต้าหลานเหลนก็ละเสียยังหีบและเสียยังประเพณี มีมาผู้อุภาลายาดวงดอกดอกดอกไม้และลำเทียนเพื่อมาสุมาคารวะตัวแห่งข้า เป็นพ่อเป็นแม่เป็น ป้าเป็นอาก็ขอให้ได้อยู่ดีมีสุขมีอายุมั่นขวัญยืนข้าพเจ้าก็ขอลาลดบทโดดกับลูกเต้าหลานเหลนผู้คู่ผู้คนเด้อ
เออดูว่าเดือดร้อนห้อนเงินก็มาหายายเลย ว่ากันไม่ ก็กั้นไฟดูเนี่ย
ต่อจากกัน
อะไรนะลูกเต้าหลานเหลนนะ
เดือดร้อนห้อนเงินก็มาหายายได้เลยก็มันว่าตั้งตั้งแหละ
เออ เอออันนี้ เพื่อได้อยู่ดีมีสุขจะไปมีความทุกข์ความยากอย่าง
เดือดร้อนห้อนเงินก็มาหายายได้เลยก็กั้นไฟก็ว่า
ยายยายไหมบอกว่าเอ๊ะยายไหมบอกว่าเดือดร้อนห้อนเงินก็ได้แต่เอามาคืนพร้อมดอกเออพร้อมดอกเบี้ย
จากสามพันเหลือห้าร้อยพันเท่านั้นแหละตอนเนี้ย
ถ้าว่ามาบ่อยมีดอกก็เอาไปได้บ่อย
เดือดร้อนห้อนเงินก็มาหายายได้เด้อ
ไข่ห้อนเงินห้อนยังก็ทำมาหากินเลยใช่ไหมวะ ยายไหมว่าไข่ห้อนเงินก็ไปทำมาหากินเนี่ยเหรอ
จังทำมาหากินจำ
เดี๋ยวเขา รดน้ำคนเฒ่าก่อนนะคะอ่า
อ่า
เชิญ
ไม่เราเอาไอ้อันนี้ก็ได้ มันจะได้ไม่เลอะเอาอันนี้นะ เอาอันนี้อย่างนี้นะเป็นตัวอย่างอายายเออขอให้ยายแข็งแรงแข็ แรง ขอให้ยายให้ตาแข็งแรงมีความสุข
เดือดร้อนห่อนเงิน
ขอให้ยายแข็งแรงแข็งแรงสุขภาพมีความสุขเอออีกก็ได้ละอ่าอ่าอ่า ว่าเอาขอใส่ก๊อกอีกก็ได้อีกจุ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 ก อ่า มา
ตามไป
อ่าพูดไปทางนู้นกัน
ต้องเริ่มแต่ต้องเห่
เอาไว้เอาไว้ด้านข้างเหรอ วนทางนี้นะคะ
เออเอาออกมาตั้งนี้หน่อย เออนั่น
อ่า
ค่ะเชิญค่ะเชิญ
ใครใครสะดวกมาก่อนเลยนะมาก่อนเลยใครสะดวกก็มาก่อนเลย
ใช่ค่ะเสร็จก่อนยกก่อนไม่ใช่นะคะ
อ่าดนตรีก็คลอเบาไปก็ได้นะ ไอปีใหม่ปีใหม่อะไรก็ได้นะดนตรีอ่ะ สวัสดีไออะไรนะปีใหม่ก็คลอไปก็ได้นะเออ เอาเถอะ
ครับพิธีการในการทำ การดำหัวรดน้ำผู้ใหญ่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตบ๊ายบายก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่เอบ๊ายบายหน่อย อ่า ครับ